สวัสดีจ้านักเรียน เดี๋ยววันนี้ครูจะมาอธิบายใบงานของมหนึ่งเนาะอ่าเดี๋ยวเปิดดูเลยนะคะ ใบงานมหนึ่งนะคะ นักเรียนอ่ามาดูตรงนี้อ่าเดี๋ยวครูแชร์ก่อนอ่าทีนี้ก็คือครูให้ดูเนาะใบงานที่ครูได้ให้ไป ก็คือเขาให้วาดภาพเซลล์หรือสิ่งมีชีวิต ภายใต้กล้องจุลทรรศน์และอธิบายลักษณะหรือและหน้าที่ของเซลล์ สิ่งมีชีวิตชนิดนั้นเนี่ยลงในตารางอันดูภาพแรก ภาพแรกนักเรียนคิดว่าเป็นอะไร เป็นชื่อของอะไร เป็นชื่อเซลล์ของอะไรเอ่ย อ่าพารามีเซียมอ่าประมาณนี้นะ อ่าพารามีเซียมอ่าทีนี้นะพารามีเซียมประเภทของเซลล์ก็คือเป็นสิ่งมีชีวิต เซลล์เดียว ก็คือมันจะมีรูปร่างคล้ายรองเท้า แล้วก็มีขนเล็กๆรอบเซลล์ อันนี้เขาเรียกว่าพารามีเซียมเห็นปะมันจะเป็นแบบนี้นะคล้ายๆรองเท้า อ่าต่อไปยูกีน่าภาพที่สองคือยูกีน่าเป็นสิ่งมีชีวิตเซลล์เดียวเหมือนกัน รูปกระสวยปลายหัวแล้วก็ท้ายแหลมมีขนยาวหนึ่งเซนนะคะ ต่อไปคือเซลล์เม็ดเลือดแดง เซลล์นี้มีลักษณะเป็นทรงกลมตรงกลางมีรอยบุ๋มเพื่อทำหน้าที่จับ กับออกซิเจน ต่อไปอสุจิ อสุจินะเป็นเซลล์ของสิ่งมีชีวิตหลายเซลล์ เซลล์ลักษณะคล้ายลูกอ๊อดมีส่วนหัวและก็ลำตัวหาง ซึ่งใช้ในการเคลื่อนที่ในการหาเซลล์เซลล์ไข่ อ่ะเซลล์ประสาท เซลล์ของสิ่งมีชีวิตหลายๆเซลล์ เซลล์มีลักษณะเป็นแฉกทำหน้าที่รับส่งกระแสประสาท อันนี้คือเซลล์ประสาทนะ อ่ะต่อไปเซลล์สุดท้ายคือเซลล์คุม เซลล์คุมก็คือเซลล์ของสิ่งมีชีวิตหลายเซลล์ มีลักษณะคล้ายเมล็ดถั่วหนึ่งคู่ ประกอบกับตรงกลางมีช่องว่างเรียกว่าปากไฟอ่ะอันนี้ครูให้แค่หนึ่งใบงานเนาะ อ่ะโอเค stop share อ่าโอเค วันนี้ครูมาแค่นี้เนาะแล้วก็เดี๋ยวต่อไปอาจจะเป็นคลิปแบบคลิปวิดีโอเกี่ยวกับอาเซลล์ของสิ่งมีชีวิตส่งไปให้นักเรียนได้ศึกษา เป็นแบบเป็นแบบความรู้เพิ่มเติมเพื่อที่จะนำมาทำเป็นใบงานต่อไปนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีจ้า